คนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่จะมาสอนวิธีการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ S23 นะคะ ตัวนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะทำแบบนี้ เห็นไหมคะ แค่เรายกนิ้ว 5 นิ้วเขาก็จะขึ้นมา เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการตั้งค่าของตัวนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ก็คือเข้าไปที่หน้ากล้องนะคะ แล้วก็เข้าไปที่สามเหลี่ยม ฟันเฟือง แล้วลงมาที่คำว่าวิธีการถ่าย วิธีการถ่ายเห็นไหมคะ ปุ่มกดเสียงต่างๆ นี่ค่ะ คุณจะสั่งด้วยตัวพูดว่า smile ก็ได้นะคะ หรือว่าปุ่มเพิ่มปุ่มชัตเตอร์ หรือว่าตั้งฝ่ามือนี่ค่ะ กดเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะตั้งเป็นฝ่ามือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการถ่ายภาพกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาแล้วก็ชูนิ้ว 5 นิ้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่าย 5 นิ้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นปุ่มนะคะ